สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะ ในวันนี้กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนทุกท่าน เหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนไปจนถึง 22 กรกฎาคมค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะลองรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่าลืมว่ามันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะการพยากรณ์นะคะจะไม่ได้มีแค่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะคะ เตยจะมาดูภาพรวมนะคะที่สำคัญสำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎในแต่ละเดือนนะคะ ในช่วงครึ่งหลังปี 2566 ด้วยเช่นกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของเดือนกรกฎาคมกันก่อนนะคะ ในด้านการงานนะคะไพ่ที่คุณได้นะคะเป็น Page of Wheel นะคะ The Fool ค่ะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสนะคะที่สำคัญเข้ามานะคะ ในด้านการเงินการลงทุนนะคะ หรือการทำงานเสริมนะคะ อาจจะมีเพื่อนนะคะ หรือว่าคนที่คุณรู้จักเนี่ย เข้ามาชักชวนนะคะ ให้คุณได้เห็นโอกาสในการทำงานนะคะ ชาวราศีกรกฎเองนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสตรงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณรีบคว้าเอาไว้นะคะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะปล่อยผ่านโอกาสตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมานั่งเสียใจเสียดายทีหลังด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าชาวราศีกรกฎคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ได้ทันเนี่ย ก็ต้องพึงระลึกเสมอว่าโอกาสตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ใหม่มากสำหรับคุณเช่นกันนะคะ คุณจะต้องใช้เวลานะคะในการเรียนรู้ศึกษาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคว้าเอาไว้นะคะ แล้วก็รีบร้อนที่จะ อยากจะเห็นผลลัพธ์ของมันนะคะ ในเร็ววันเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย ในการทำงานเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ในเรื่องของความเครียดสะสมนะคะ งานค้างเก่าๆนะคะ ยังคงเข้ามาทำให้คุณที่จะต้องให้คุณเนี่ยจะต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎเองจะมัวแต่เที่ยวเล่นนะคะ หรือว่า ใช้เวลาอยู่กับในเรื่องของความบันเทิงนะคะเรื่องของการออกสังคมนะคะเที่ยวเล่นอย่างเดิมไม่ได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องกลับมามุ่งมั่นโฟกัสกับในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานของคุณแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนงานค่ะนะคะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะในการทำงานเสริมนะคะตรงนี้ชาวราศีกรกฎจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่นะคะในขณะเดียวกันบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับมอบหมายมาในงานที่ตัวคุณเองอาจจะเคยทำมาก่อนแล้วแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่างานที่คุณรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำได้โดยประมาทนะคะจะหลับหูหลับตาทำก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อยากจะให้ชาวราศีกรกฎกลับมาโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานของตัวเองอย่างเต็มที่จะดีกว่านะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอาจจะเสียใจในช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความประมาทนะคะมีความประเมินนะคะในเรื่องของความยากง่ายในงานที่คุณได้รับมอบหมายมาต่ำจนเกินไปโอเคค่ะเรามาต่อกันในส่วนของด้านการเงินนะคะไพ่ที่คุณได้คือ Judgment นะคะ Devil ค่ะแล้วก็ Empress นะคะสำหรับด้านการเงินนะคะชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้ดีเช่นกันนะคะ เตยคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีความลำบากยากเย็นในการที่จะได้มานะคะในเรื่องของรายรับนะคะแต่ว่า รายรับที่มีเข้ามาเนี่ยจะคล้ายๆกับว่าเป็นเรื่องของทุกขลาภนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้มันนะคะทำบุญทำทานนะคะเมื่อคุณได้เงินก้อนใดก้อนหนึ่งมาแล้วเนี่ยแบ่งเอาไว้เพื่อที่จะไป ดูแลนะคะพ่อแม่บุพการีคนในครอบครัวของคุณนะคะแบ่งเงินทำบุญทำทานตามอัธยาศัยหรือถ้าจะให้แนะนำเนี่ยเป็นวิธีการทำบุญในรูปแบบของการทำกับคนตายคนพิการนะคะคนที่เขามีโอกาสด้อยกว่าเรานะคะแล้วก็อุทิศบุญกุศลนั้นแผ่เมตตานะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีกรกฎก็จะมีการเงินที่เข้ามาแล้วไหลออกไปได้ง่ายเช่นกันนะคะหรือบางคนบางท่านได้เงินมาแล้วก็จะต้องไปเสียกับในเรื่องของสุขภาพหรือความเครียดนะคะชาวราศีกรกฎค่ะในด้านการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่หนี้เก่าๆเนี่ยจะกลับมานะคะ บิลตกเบิกอะไรบางอย่างที่คุณลืมไปแล้วนะคะหรืออะไรที่มันหมดอายุแล้วนะคะเรื่องของสิ่งของ เครื่องใช้ในสำนักงานในบ้านของคุณนะคะอาจจะมีต้องได้เสียเงินเพื่อที่จะซ่อมแซมนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการที่จะต้องใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะนะคะจุกจิกด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เซฟเงินเอาไว้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยนะคะเตยคิดว่าตัวคุณเองก็ยังคงประคับประคองและก็ยังคงกินดีอยู่ดีได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตัวคุณเองก็มีรากฐานนะคะของการเงินที่ดีนะคะอาจจะมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินนะคะมีคนที่คอยดูแลให้ข้าวให้น้ำนะคะ ดูแลคุณในเรื่องของการเป็นอยู่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังอย่างที่เตือนไปนะคะในเรื่องของทุกขลาภหรือว่าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะไพ่ที่คุณได้นะคะ Five of Wands นะคะEmperor ค่ะแล้วก็ Hierophant นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยมีในเรื่องของการที่เอาตัวเองเนี่ยเป็นหลักในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่นะคะหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณจะมีความรู้สึกถึงความวุ่นวายนะคะ ในด้านของคนโสดเนี่ยคุณก็อาจจะมีคนที่คุยค่อนข้างเยอะนะคะหรือคุณอาจจะไปได้พบทำความรู้จักเรียนรู้กับใครบางคนที่เขามีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนหรือคุยทีเดียวหลายๆคนนะคะตรงนี้อาจจะสลับในด้านคุณหรือเขาก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆเพื่อที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างมีสติในการที่จะเลือกคบนะคะหรือว่าจะให้สถานะความสัมพันธ์กับใครอย่างจริงจังนะคะอย่างไรก็ตามมันดูเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดีนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของปัญหารอบๆตัวในเรื่องของการงานพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงของเขาของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะแต่อย่างไรก็แนะนำให้คุยกันแค่2คนนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรก็อยากจะให้ เปิดใจแล้วก็เคลียร์กันนะคะความสัมพันธ์มันก็จะได้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องและราบรื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะจริงๆเตยมองว่าพื้นฐานของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะมีศีลมีบารมีเสมอกันแล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของฐานะการงานการเงินด้วยนะคะคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎคนที่มีคู่นะคะ หมั่นพูดคุยเอาใจใส่กันนะคะแล้วส่วนในเรื่องอะไรที่อยู่นอกบ้านนะคะอยู่นอกประเด็นของคุณทั้งคู่เนี่ยอย่าหยิบยกอะไรขึ้นมาเป็นปัญหาจะดีที่สุดนะคะความสัมพันธ์ของคุณก็จะราบรื่นนะคะอาจจะมีการปลีกวิเวกนะคะไปการใช้เวลาร่วมกันนะคะต่างจังหวัดนะคะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตานะคะหรืออาจจะชวนกันไปทำบุญทำทานก็ได้นะคะ สามารถจะเสริมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในด้านความรักของทุกๆสถานะนะคะด้วยการทำบุญนะคะกับพระใหญ่นะคะการสร้างวัดสร้างโบสถ์นะคะสร้างพระก็ได้นะคะเอาทำตามที่กำลังทรัพย์ของคุณมีนะคะเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาขอพรให้กับ เจ้ากรรมนายเวรนะคะขอพรในด้านความรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีมีศีลเสมอกันแล้วก็มีบารมีคู่กันด้วยสำหรับคนที่มีคู่นะคะในด้านของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยในช่วงเดือนนี้เตยมองว่าถ้าตัวคุณอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองคุณจะเห็นทางออกที่ชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานะที่เท่าไหร่ของความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะมีทางออกที่ดีสำหรับตัวคุณอย่างแน่นอนถือซะว่าถ้าใครนะคะไม่ได้เป็นคู่ชีวิตของคุณโดยแท้จริงเนี่ยเขาก็จะถูกคัดกรองออกไปแล้วคุณก็จะเหลืออยู่แต่คนที่สามารถที่จะพัฒนากับคุณได้ในอนาคตนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในด้านของสุขภาพนะคะเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะคุณได้ Knight of Wheels นะคะแล้วก็ Seven of Wands นะคะจริงๆแล้วชาวราศีกรกฎเนี่ย มีสุขภาพร่างกายโดยรวมที่แข็งแรงนะคะแต่ในช่วงนี้เตยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ ภาระรับผิดชอบหน้าที่นะคะหรือการเดินทางไกลอยู่บ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพร่างกายก็อาจจะมีเกณฑ์การทรุดโทรมไปได้นะคะแล้วก็อาจจะ จัดตารางเวลาในการออกกำลังกายได้ไม่ดีนักนะคะเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการที่จะ ดูแลตัวเองในด้านโภชนาการอาหารการกินก็น่าจะดีนะคะยังไม่ได้มีเกณฑ์เจ็บป่วยอะไรมากมายนะคะแนะนำนะคะให้เสริมทางด้านสุขภาพของคุณนะคะเสริมดวงชะตาของคุณด้วยการให้ทานกับสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะให้ทานกับ สุนัขจรจัดนะคะแมวจรจัดก็ได้นะคะก็จะเสริมสุขภาพของตัวคุณให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะให้ดวงชะตาแข็งขึ้น ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะว่าในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะคุณได้ Ten of Swords แล้วก็ Eight of Wheels นะคะ เป๊ะเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะแนะนำให้ทำบุญกับคนตายคนที่เสียชีวิตไปแล้วศพไร้ญาตินะคะจะเป็นผ้าห่อศพลงศพนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของคนที่พิการนะคะสูญเสียอวัยวะหรือคุณจะ ไปบริจาคอวัยวะของคุณนะคะกับสภากาชาดก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือในตลอดทั้งเดือนนี้นะคะพอมีเงินเข้าแล้วแบ่งตรงนี้นะคะออกไปกับการทำบุญอย่างที่ว่านะคะก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะก็ประมาณนี้สำหรับภาพรวมของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะเรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของ สิ่งสำคัญนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะในช่วงเดือนถัดไปนะคะสิงหากันยานะคะกันยายน 2566 นะคะภาพรวมนะคะบรรยากาศในชีวิตของคุณนะคะ Eight of Wands แล้วก็ Page of Wands ค่ะชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะมีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดดเด่นมากสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เป็นนายตัวเองนะคะมีโอกาสค่ะที่ออเดอร์นะคะหรืองานของคุณเนี่ยจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องรายรับเองก็เช่นกันนะคะแล้วตัวคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะคิดทำอะไรเพิ่มเติมต่อยอดให้กับชีวิตของคุณในด้านการงานด้วยบางคนบางท่านนะคะที่เป็นนายตัวเองก็อาจจะมีการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะคะหรือจ้างลูกจ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีการทำงานที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกอาจจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีในเรื่องของการทำงานเช่นการเลื่อนขั้นนะคะหรือถ้าคุณคิดอยากจะสมัครงานที่ใหม่ก็มีโอกาสในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าใครโฟกัสในเรื่องนี้อยู่รอคอยในเรื่องนี้อยู่นะคะก็จะมีเกณฑ์การได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับใครอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะโดยรวมเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายน 2566 นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในเดือนนี้คือเรื่องการเงินนะคะ ในเรื่องของการหมุนเงินนะคะการลงทุนผิดพลาดการไว้ใจคนผิดนะคะหรือในเรื่องของสิ่งต่างๆนะคะที่หมดเวลาหมดอายุลงไปนะคะแล้วก็จะอยู่ในจุดที่คุณจะต้อง กลับมาจ่ายมันอย่างเช่นประกันสุขภาพประกันรถยนต์ต่างๆนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็อาจจะมีวนกลับเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎค่ะต้อง save money ของตัวคุณเองด้วยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีหมุนมีใช้นะคะในช่วงของเดือนตุลาคมในด้านของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกรกฎที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีเรื่องของคนรักเก่าๆรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะในช่วงเดือนนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะคนเก่าทั้งฝั่งเราหรือฝั่งเขานะคะกลับมาวนเวียนในชีวิตนะคะส่วนในด้านของความไม่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยตัวคุณเองก็อาจจะยังคงคิดวนและหาทางออกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังเดือนตุลาคมให้ดีเลยนะคะเป็นพิเศษนะคะสำหรับในครึ่งหลังของปี 2566 นะคะมาดูกันต่อค่ะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะชาวราศีกรกฎนะคะสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณนะคะไพ่ได้เป็น3ไม้เท้านะคะแล้วก็ The Hermit นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ศึกษานะคะอะไรใหม่ๆนะคะที่ทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าทางด้านการงานนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีการได้เทคคอร์สนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณมีความรู้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดกับชีวิตของคุณนะคะ การลงทุนค่ะการเรียนการศึกษาโดดเด่นมากในเดือนนี้นะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสในด้านของการทำงานนะคะจากต่างถิ่นต่างแดนหรืองานออนไลน์ด้วยนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ได้ พบนะคะในเรื่องของศักยภาพของตัวคุณที่ถูกซ่อนไว้นะคะแล้วก็นำออกมาใช้ถูกที่ถูกทางก็ทำให้ตัวคุณมีความก้าวหน้ามีความสุขกับการทำงานการใช้ชีวิตมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นทางด้านการเงินนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกรกฎก็อาจจะ รู้สึกอยากจะมัธยัสถ์อดออมมากขึ้นนะคะ เน้นใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยตัวคุณเองก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของธันวาคมนะคะมีการหยิบเกินมาเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้4ใบกันไปเลยนะคะในเรื่องนี้นะคะ King of Swords แล้วก็ Ten of Cups เนี่ยน่าจะเน้นไปในเรื่องของการงานนะคะเรื่องของความมั่นคงกับชีวิตของตัวคุณนะคะส่วนในเรื่อง2ถ้วยนะคะแล้วก็ Page of Cups เนี่ยก็น่าจะเน้นไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะในช่วงของเดือนธันวาคม 2566 นี้นะคะคุณมีความสุขนะคะความพึงพอใจนะคะความอบอุ่นนะที่คุณได้รับจากกัลยาณมิตรนะคะเพื่อนฝูง partner ในการทำงานลูกค้าเก่าๆนะคะ จะกลับมานะคะเพื่อที่จะมาออเดอร์นะคะมาให้กำลังใจคุณอาจจะมีของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่นะคะ Happy New Year ต่างๆให้กับตัวคุณด้วยนะคะคุณจะได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบ 100% นะคะแต่ถามว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความทุกข์ร้อนใจอะไรไหม ก็ไม่นะคะ คุณมีความสุขกับชีวิตภาพรวมคุณอย่างดี ในเรื่องของปัญหาการทำงานเนี่ยในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้และเก็บประสบการณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเดือนธันวาคมนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาถึงนะคะ ชาวราศีกรกฎก็จะรับมือได้อย่างดีทีเดียวนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับครึ่งหลังปี 2566 นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในครึ่งหลังปีนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของภาพรวม ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ได้แนะนำไปหมดแล้วอะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันสอบถามราคาสอบถามคิวกันได้นะคะ แล้วเตยก็ขออนุญาตฝากนะคะในส่วนของกำไลหินมงคลนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ Stone and Soul นะคะ อยู่ใน IG นะคะเตยจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ใต้คลิปให้กับทุกคนด้วยนะคะ เสริมดวงชะตา เสริมพลังงานของตัวคุณนะคะ ด้วยพลังงานจากคริสตัลนะคะ ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดี มีดวงชะตาที่ดีนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สัญญาว่าจะไม่หายไปไหนอีกแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ